แคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.58% ต่อปีนะครับ ออมเงินให้พอกพูนรับการเกษียณกับธนาคารออมสินนะครับ สามารถที่จะเปิดลงทะเบียนนะครับ จองสิทธิ์และฝากเงินได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมหรือสิ้นเดือนนี้นะครับ 2568 เท่านั้นนะ มี 3 ช่องทาง www.gsb.or.th นะครับ แล้วก็ Line GSB Society นะครับ แล้วก็แอป MyMo ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ตัวแคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up เป็นขั้นบันไดสูงสุดในปีที่ 8 ถึง 10 คือ 3% นะครับ โดยปีที่ 1 ถึง 3 ดอกเบี้ย 1.8% ปีที่ 4 ถึง 7 ดอกเบี้ย 1.9% และปีที่ 8 ถึง 10 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปีนะครับ เงื่อนไขเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปี 1. ผู้ฝากจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีชื่อสกุลตรงกับผู้ลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จนะครับ และมีหลักฐานการบันทึกภาพหน้าจอการลงทะเบียนฝากเงิน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีสำเร็จจากธนาคารเท่านั้น 2. ผู้ฝากต้องเปิดบัญชีได้คนละ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปิดมากกว่านี้ได้ 3. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ บัญชีร่วม บัญชีคณะบุคคล บัญชีนิติบุคคล 4. ต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน 5. เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ต้องใช้สิทธิ์ฝากเงินภายในวันที่ 15ภายใน 15 วันนะครับ ภายใน 15 วันนับตั้งแต่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ ทั้งนี้ไม่เกินวันที่ 31 สิงหาคม 2568 6. ฝากเงินครั้งเดียวเท่านั้น โดยฝากขั้นต่ำ 100,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท ทั้งนี้ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ หากเกินกว่า 1 ล้านบาท หรือเกินจำนวนที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ธนาคารจะถอนเงินส่วนที่เกินเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ อย่างเช่นเราลงทะเบียนไว้ 100,000 บาท เราก็ต้องไปฝาก 100,000 บาท เราลงทะเบียนไว้ 500,000 บาท เราก็ต้องไปฝาก 500,000 บาท จะฝากมากกว่านี้หรือฝากน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ 7. อัตราดอกเบี้ย step up นะครับ ปีที่ 1-3 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.8 ต่อปี ปีที่ 4-7 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.9 ต่อปี ปีที่ 8-10 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยนะครับเฉลี่ยร้อยละ 2.2 ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 0.58 ต่อปี 8 จ่ายดอกเบี้ยทุกปีโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนชนวันตามวันที่ฝากไว้ 9 เมื่อฝากครบ 10 ปีธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งไว้ 10 ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ 11 ถอนก่อนฝากครบ 10 ปีจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง 12 ไม่หักภาษีณที่จ่าย 13 รายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร นะครับการรับจ้างเปิดบัญชีหรือซื้อขายบัญชีมีโทษทางกฎหมายเพราะนั้นระมัดระวังนะครับอย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีหรือขายบัญชีให้คนอื่นใช้เด็ดขาดนะครับติดคุกได้นะนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่านะครับจะลงทะเบียนยังไงก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่ลิงก์เนี้ยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้กดคำว่าลงทะเบียน นี่นะครับ มีรายละเอียด step 1 step 2 step 3 step แรกให้อ่านรายละเอียดการข้อกำหนดและเงื่อนไขการลงทะเบียนจองสิทธิ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีให้ดีนะครับเนี่ย รายละเอียดต่างๆอ่านให้ดีเลยพออ่านเสร็จแล้วนะครับกดติ๊กปั๊บกดยืนยันตามข้อตกลงปั๊บนี่ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะระบุชื่อ นามสกุลนะเบอร์มือถือยืนยันเบอร์มือถือแล้วก็จำนวนเงินนะครับกดถัดไปนะครับก็เป็นการยืนยันการจองสิทธิ์แล้วใน step ที่3จะเป็นการ ยืนยันว่า คุณจะจองสิทธิ์ฝากเงินเท่าไหร่เสร็จแล้วก็ถ่าย นะครับถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็ไปที่ ธนาคารออมสินนะครับไปที่ธนาคารออมสินได้เลยนะอันนี้ไม่มีการระบุนะครับว่าจะไปฝากวันไหนนะฝากวันไหนก็ได้แค่ขอให้ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับแค่นี้แหละประมาณนี้ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ